พักเพื่อไทยจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้อย่างไรก็คงเป็นสิทธิ์ของพักเพื่อไทยแต่ถ้าเกิดต้องการจะนั่งพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่จะนําสิ่งต่างๆเหล่านี้นําไปใช้ด้วยความยินดีเลยครับรของการใช้าน้ำในลักณต่างๆ คออืออย่างที่บอกบอกนะครับวัตถุประสงค์วันนี้ก็คืออยากให้สังคมได้แลกเปลี่ยนถกเถียงกันนะครับว่าภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดเราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับผมก็เสนอทางเลือกเป็นอาหารสมองให้กับสังคมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดจะถูกนำไปแลกเปลี่ยนถกเถียงกันอย่างกว้างขวางและผมคิดว่านี่ก็จะเป็นผลดีต่อประชาธิปไตยนะครับ อย่างที่ผมเขียนไปในโพสต์นะครับโดยส่วนตัวผมเห็นว่าประเทศไทยวันนี้นะครับไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีนะครับแต่ก็ยังเติบโตอยู่แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าจําเป็นที่จะต้องกู้เป็นจํานวนถึง5้าแสนล้านอันนี้นะครับก็ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยกับการกู้ครั้งนี้ครับมองว่าจะได้ผลรับเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ผมบอกถ้าผมมี5้าแสนล้านก็เห็นอยู่แล้วนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมจะไปทําอะไรนคงคือบอกว่าการคู่ออกมาดีนะี้จะต้องวนไม่คุ้มคุหรือว่าไม่คุ้มค่ากับการงุนในครั้งีใช่ไหมครไม่เปความจําเป็นครับโอ้โหนี้ผมไม่แม่นเลยครับผมว่าถามพักคเก้าไกลน่าจะดีกว่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่จําเป็นนะครับจาได้ไหมครับโควิดที่หนักมากจําได้ไหมครับโควิดที่หนักมากเรากู้ หนล้านห้าแสนล้านบาทนะครับหนล้านล้านบาทเมื่อซักตอนช่วงโควิดสักสปีที่แล้วสอปีที่แล้วนะครับในสมัยรัฐบาลประยุทธ์นะครับผมคิดว่าวันนี้นี่ครัวเรือนนะครับแล้วก็นี่สาธารณนะครับอยู่สูงมากนะครับผมคิดว่าและทั้งหมดกลับมาที่จุดเดิมที่ผมนําเสนอผมคิดว่ามันเกิดจากขีความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เราไม่มีการลงทุนอย่างเพียงพอในการที่จะทําให้ประเทศไทยแข่งขันได้ดังนั้นถ้าอยากจะให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในอีก5ปี10ปีข้างหน้าจําเป็นจะต้องลงทุนเรื่องการสร้างความสามารถในการแข่งขันตั้งแต่วันนี้นะครับส่วนสถานะทางเศรษฐกิจนั้นยืนยันอีกครั้งนะครับเราไม่ได้คิดว่านะครับมีความจําเป็นที่จะต้องกู้ถึง5้าแสนล้านครับการออกมาแสดงความคิดเห็นแวนวคิดนี้มองว่าถ้าหลายฝ่ายมองว่าเป็นการยิสรับนโยบายของพรรคเพื่อไทย ผมว่าเสนอแน,นะเป็นทางเลือกมากกว่านะฮะเราเสนอแน,นะเป็นทา,ทางเลือกอมากกว่า,า,า,าก็เสนอเป็นทางเลือกครับส่วนแน่นอนที่สุดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับเมื่อฟังความคิดเห็นจากเราแล้วจะเอาไปทําหรือไม่ทําก็แล้วแต่นะครับแต่ยืนยันว่าถ้าพรรคเพื่อไทยสนใจเรื่องไหนนะครับมานั่งพูดคุยกันเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเราก็พร้อมที่จะ เล่าถึงแนวทางของเราให้กับพรรคเพื่อไทยฟังนะครับอันนี้ไม่ปิดบังเลยครับอะไรที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลพร้อมที่จะให้ประสบการณ์ที่เราเคยทํามาแล้วในหลายๆเรื่องนะครับความาองคบรการกันจริแสนานบาูลค่าความให้คณธนาครช่คาดกานยว่ามูลค่ากระตุ้นการเกิจขาเนีป็นไปตามที่ามีการให้่าวไม่ตานั้อันนีให้ให้ให ถามพักเพื่อไทยน่าจะดีกว่านะครับผมไม่กล้าตอบครับเรื่องนี้นี่หมายนึงถ้าสมมติว่าเขาฟังแล้วเขาซื้อไอเดียเรานะแต่ว่าเจอเคสเดียวกับเราให้กับก้าวกับก้าวไกลคือว่าไม่ก็หาเสียงไปแล้วอ่ะพูดไปแล้วถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้มีทางออกแนะนำให้เขาบีพี่ก็จริงๆก็ผมคิดว่าพูดตรงไปตรงมากับประชาชนน่าจะดีที่สุดนะครับผมก็คิดว่าประชาชนน่าจะพร้อมให้โอกาสพักเพื่อไทยอยู่ใช่ใช่ใช่ คืออย่างที่บอกเรามองคนละมุมเนาะนะครับออผมก็มองว่าสถานะทางเศรษฐกิจนะครับไม่ได้วิกฤตขนาดที่จำเป็นต้องกู้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งซึ่งซึ่ง,งทางพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าสภาวะเศรษฐกิจมันสาหัสมากแล้วจำเป็นต้องกู้นะครับซึ่งจริงๆกู้ในงบประมาณแผ่นดินก็ได้ครับงบประมาณแผ่นดินมันก็กู้อยู่แล้วโดยปกตินะครับปีนี้ก็กู้อยู่แล้วนะครับ พอมันมองคนละจุดเนี่ยมันก็พูดกันลำบากนะครับผมก็เสนอว่าถ้ามี5 0 0แสนล้านนะครับเป็นผมผมจะไปทำสิ่งต่างๆอย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ส่วนพักเพื่อไทยจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้อย่างไรก็คงเป็นสิทธิ์ของพักเพื่อไทยแต่ถ้าเกิดต้องการจะนั่งพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้นำไปใช้ด้วยความยินดีเลยครับผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผมนำเสนอไปเป็นประโยชน์กับประชาชนและพร้อมพูดคุยครับ การผูอ้อาจจะไม่คุ้มกับการที่ผู้มาเพื่อทำแค่บางช่วงเวลาหรือเปล่าครเมืเ่อีเทียบว,ว่าต้งแต่ปีเนี่ยถ้าเราใช้ใช้แค่สี่หมื่นวารเนียเ่ยมันน่าจะเแค่สี่สิบบาคุ้มกว่าเวลาเราจะพัฒนาเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับในระดับประเทศมันทำไม่เสร็จหรอกครับปีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องระบบขนส่งสาธารณะก็ดีพัฒนาเรื่องระบบสาธารณะสุขก็ดีมันต้องใช้เวลาดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามความเป็นจริงให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงผมคิดว่า ยกตัวอย่างอย่างน้าประปาดื่มได้เนี่ยผมคิดว่า8ปีเป็นไปได้แต่ให้ทาภายใน3ปีเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้น,นะครับดังนั้นคือพอเราไม่ได้มองว่าพอเราไม่ได้มองว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องอัดเงินขนาดใหญ่เข้าสู่ระบบในครั้งเดียวเราจึงมองว่ามันไม่จําเป็นต้องใช้ทั้งหมดในปีเดียวมันไม่คุ้มไหมคะถ้ามองว่ากู้มาแล้วใช้โอ้ยอย่าถามผมดีกว่าครับว่าคุ้มไม่คุ้มมันหมุนได้กี่รอบนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะครับ ผมว่ามีวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ